ใบงานการทดลองที่ 7 การเขียนโปรแกรมควบคุม NeoPixel การต่อวงจรควบคุม NeoPixel ทั้งตอนที่ 1 และตอนที่ 2 ต่อเหมือนกันดังนี้ พิน 0 ของบอร์ดไมโครบิตต่อเข้ากับ DI ของจุด NeoPixel VCC ของ NeoPixel ต่อเข้ากับ V3V ของบอร์ดไมโครบิต ground ของ NeoPixel ต่อเข้ากับ ground ของบอร์ดไมโครบิต DO ของ NeoPixel ต่อเข้ากับพิน 12 DO และ DI ย่อมาจากไดโอด Output และไดโอด Input ค่ะ
การเขียนโปรแกรมควบคุม NeoPixel Link RGB LED บรรทัดที่ 1 เป็นการเรียกใช้งานฟังก์ชันในโมดูล micro:bit บรรทัดที่ 2 import NeoPixel บรรทัดที่ 3 from random import randis บรรทัดที่ 5 กำหนดให้ Neo เท่ากับ NeoPixel บรรทัดที่ 6 เป็นคำสั่ง while true บรรทัดที่ 7 ถึง 18 กำหนดค่าที่ Neo แต่ละดวงตั้งแต่ Neo 0 ถึง Neo 11 บรรทัดที่ 19 แสดง Neo LED บรรทัดที่ 20 หน่วงเวลา การเขียนโปรแกรมควบคุม NeoPixel Link RGB LED บรรทัดที่ 1 เรียกใช้งานทุกฟังก์ชันในโมดูล micro:bit บรรทัดที่ 2 นำเข้า NeoPixel บรรทัดที่ 3 จาก Random นำเข้า Randis บรรทัดที่ 4 กำหนดตัวแปร Neo เท่ากับ NeoPixel บรรทัดที่ 5 loop while บรรทัดที่ 6 LED 0 เพิ่มขึ้นจนเท่ากับ Neo ถ้าไม่ใช่จะหยุดการทำงาน กำหนดค่าสี Pixel ID แสดง Neo LED หน่วงเวลา 250 millisec กำหนดค่าสี Pixel ID แสดง Neo LED หน่วงเวลา 250 millisec และทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆ และสามารถดูโค้ดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่าง